สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอโครงการส้มตำหลอดอันไลนะคะ
ส้มตำหลอดอันไลนะคะ
สมาชิกของเราได้แก่ ดิฉัน นางสาวพีรภาพรรณพรหมมาค่ะ
และดิฉันนางสาวมนสิชาสุคันธาค่ะ
วัตถุดิบและขั้นตอนในการทำส้มตำหลอดอันไลของเรานะคะ มีดังนี้ค่ะ
ทุกคนคงอยากรู้ละสิว่าส้มตำหลอดมีหน้าตาและวิธีการทำอย่างไรไปดูกันเลย
วัตถุดิบหลักของเราก็จะมีดังนี้นะคะ นี่ค่ะ คือมะละกอ แครอท แตงกวา แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือพริกแล้วก็กระเทียมที่ปั่นละเอียดมาด้วยกันแล้วนะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะนาวแล้วก็น้ำตาลเชื่อมค่ะ อันนี้คือปลาร้าแล้วก็น้ำปลาค่ะ ส่วนอันนี้คือขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือผงปรุงรสค่ะ อันสุดท้ายนะคะก็คือแผ่นแป้งเวียดนามค่ะ เราสามารถใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นวิธีการปรุงรสของน้ำปลาร้าของเรานะคะเริ่มจากนี่ค่ะพริกแล้วก็กระเทียมค่ะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้ำมะนาวบีบลงไปเลย บีบลงไปเลย ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่ต้องสงสัยนะคะทำไมเป็นแบบนี้โดนมีดบาดมาแล้วค่ะเรียบร้อย <laughs> ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลเชื่อมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำปลาร้าค่ะ อีกนิดนึง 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 นี่นะคะก็คือน้ำปลา น้ำปลา ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ ส่วนอันนี้นะคะคือใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะจ้า ให้ลงไปแบบหัวลมกับเป็นยัง มันให้โอ้โหเยอะไป นี่แล้วก็มาคนส่วนผสมให้เข้ากัน
ส่วนขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนวิธีการพันส้มตำหลอดนะคะ เราก็จะนำแป้งนี้นะคะ ไปใส่น้ำประมาณ 10 วินาทีค่ะ นับด้วยใจเลยนะคะ พอได้แป้งคงที่แล้วก็เอามาวางลงแผ่นนี้นะคะ ก็จะใส่เป็นเส้นมะละกอค่ะ แล้วก็จะเป็นแตงกวามีแครอทนะคะ แต่มันคำใหญ่เกินไป แล้วก็จะมาเริ่มวิธีการทำนะคะ คือเราจะเก็บ แล้วก็จะพันแบบนี้เลย ไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ ส่วนที่มันงอกเงยมาข้างๆเราจะใช้มีดในการตัดออกนะคะ เวลาตัดเสร็จแล้วอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เอาไว้ใช้ในแผ่นได้ค่ะ แล้วก็จะแบ่งเป็น3ส่วนนะคะ ชึบ ชึบเรียบร้อยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาส้มตำหลอดของเรานะคะ มีรสชาติอร่อยสะอาดถูกหลักอนามัยแน่นอนค่ะ
และที่สำคัญคือวัตถุดิบหาได้ง่ายตามท้องตลาด หรือบ้านใครมีต้นมะละกอสามารถนำมาทำส้มตำหลอดได้นะคะ
เราขายเพียงแค่กล่องละ 30 บาทเท่านั้นค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ตาม Facebook หรือว่า IG ของพวกเราสองคนได้ที่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้ รับรองว่าอร่อยแซ่บถูกหลักอนามัยแน่นอนค่ะ